สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศการจัดงานรองวันสุดท้ายครับกับเทศกาลบอลลูนไฟล้านดวง ซึ่งจัดขึ้นโดยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพรครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและภาคีเครือข่าย รวมถึงทางบริษัทนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปกิจกรรมการจัดงานเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 8 ครับและวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานวันที่ 17 กันยายน ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนวันนี้คุณลูกค้า มองไปซอยไหนโซนไหนคนแน่นมาก ต้องใช้คำว่ามากมากมากถึงมากที่สุดครับก่อนอื่นเลยขอบคุณนะครับไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรทุกคนที่ให้เกียรติมาเดินงานนี้ครับมาช็อปมาชมมาถ่ายรูปกับไฟประดับล้านดวง มาชมบอลลูนครับแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เป็นใจ แต่ก็ห้ามพี่น้องชาวชุมพรมาเที่ยวงานนี้ไม่ได้ค่ำคืนนี้ผมดูแล้ว น่าจะหลักหมื่นหมื่นกว่าๆอยากให้วันสุดท้ายวันพรุ่งนี้ทะลุสักหลักแสนได้ไหมครับพี่น้องชาวชุมพรครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงเวลาเที่ยงคืน พร้อมด้วยคอนเสิร์ตของอาจารย์ไข่มาริวน่าจะมาทิ้งท้ายวันพรุ่งนี้ อย่ามัวนอนอยู่บ้าน อย่ามัวคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเดิน หรือเอ๊ะไปแล้วจะมีที่จอดรถหรือเปล่า มาเถอะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรไปด้วยกัน ภายใต้กิจกรรมการจัดงานเทศกาลบอลลูนและไฟล้านดวง อย่าพลาดวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ